นายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีได้แถลงข่าวถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่วันนี้ค่ะ ซึ่งตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังสูงอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยยี่สิบสอง ราย เป็นการติดเชื้อภายในจังหวัดจำนวน สามร้อยหก รายค่ะ มากที่สุดที่อำเภอเมือง สองร้อยเก้า ราย รองลงมาคืออำเภอกุมภวาปี สิบหก ราย ส่วนใหญ่นะคะมาจากผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึง แปดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองร้อยหกสิบสอง รายค่ะ ส่วนการติดเชื้อจากนอกพื้นที่มี สิบหก ราย ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ขณะนี้อยู่ที่ หกร้อยเจ็ด รายค่ะ ผู้ป่วยที่รักษาหายได้กลับบ้านวันนี้มีจำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ยอดผู้รักษาหายสะสมอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ ราย วันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สี่ รายค่ะ ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ราย ซึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานี มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย มีผู้เสียชีวิต สี่สิบเจ็ด ราย โดยจังหวัดอุดรธานีมีผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวอยู่ที่บ้าน หรือที่เรียกว่า Home Isolation หรือการแยกกักตัวที่บ้าน วันนี้จำนวน หกร้อยยี่สิบห้า ราย หายป่วย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย รวมสะสม แปดพันสามร้อยห้าสิบเก้า รายค่ะ ทั้งหมดเป็นผู้ติดเชื้ออาการไม่รุนแรง บางรายไม่แสดงอาการ สรุปแล้วนะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีตอนนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม คงตัวในระดับสูง ผู้ป่วยอาการหนักและผู้ป่วยเสียชีวิต มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นค่ะ ปัจจัยเสี่ยงจากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อภายในครอบครัว เพื่อนและคนใกล้ชิด ขณะทำกิจกรรมร่วมกัน เช่นการรับประทานอาหารในกลุ่มเพื่อน งานบุญ งานศพ งานแต่ง งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ สถานประกอบการ โรงงาน ตลาด ร้านอาหาร โรงเรียน ซึ่งขาดมาตรการป้องกันโรคที่ดีของผู้จัดงานจัดกิจกรรม และมาตรฐาน COVID Free Setting ผู้มีอาการหนักและเสียชีวิตส่วนใหญ่นะคะ ยังคงเป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่ไม่ได้รับวัคซีน รวมทั้งที่ยังไม่ได้รับเข็ม สาม ค่ะ